ยังไงคะน้องอุ้มทวีพร
สวัสดีคะเอ
เออ่เป็นแฝดเลยเอ
ไม่วันนั้นคือเจอ
อ
อ
กันนี่คือเรียกว่าเป็น เอฟ ซี เบอร์หนึ่งของน้องอุ้มเลย
เออ เอฟ ซีเบอร์หนึ่งเวอร์สุด
เออ ตัวจริงคนแรก
ใช่ไหม
ๆ
ใช่
คนที่
เท่านั้น
คนแรก
อยู่ข้างอุ้มตลอดอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ ค่ะ
ถามอุ้มก่อนดีกว่าวันนี้รอบห้องดำเป็นยังไงบ้าง
รอบห้องดำวันนี้รู้สึกว่าเราอุ๊บมันทุกอย่างมันทำให้อุ้มสบายใจขึ้นเพราะว่าตั้งแต่วันที่เกิดดราม่าอย่างที่ทุกคนเคยเคยเห็นไปแล้วนั่นแหละค่ะ
ค่ะ อ่า
วันนี้เป็นวันแรกที่อุ้มได้เจอพี่วัดเราได้ขอโทษพี่วัดอีกรอบหนึ่ง ก็รู้สึกสบายใจ
มันเหมือนแบบว่าปลดล็อกแล้วแบบโยนก้อนหินออกไปเลยปะ
ใช่ค่ะ พอหลังจากเนี้ยอุ้มรู้สึกแค่
เอาให้สุดละ
จะทำให้เต็มที่อะอย่างน้อยอุ้มได้จัดการได้เคลียร์ความรู้สึกในส่วนของเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
อ่า
หลังจากนี้ก็จะทำให้เต็มที่จะมุ่งไปตรงจุดเป้าหมายได้อย่างสบายใจแล้ว
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายปลายทางมันจะเป็นยังไง อุ้มก็จะไม่เสียใจละเพราะว่าวันนี้ได้ทำให้เต็มที่แล้วค่ะ
จริงๆในในทุกๆรอบเราเห็นอ่าด้อมของอุ้มเราเห็น เอฟ ซี อุ้มคือแบบเหนียวแน่นมากวันนี้เนี่ยมีน้องน้องอะไรนะน้องอะไรนะ
ไอค่ะไอ
น้องไอซ์
ใช่
ทุกครั้งที่มันมีปัญหาหรือว่าทุกครั้งที่แบบว่าอุ้มติดเข้าไปในแต่ละชั้นอะไรอย่างเงี้ยเราคุยกับอุ้มเราให้กำลังใจน้องยังไงดีกว่า
คุยยังไงก็กอดก็กอดกันให้กำลังใจกันแบบถึงแม้จะแบบจะมีร้องไห้บ้างเนาะมันก็มีแบบระหว่างทางมันจะต้องมีอุปสรรค
พูดดิ อืม เออ
คือหล่อนร้องก่อน
บ้าง นางร้องก่อนหนูก็ค่อยร้องตาม
เออ เออ
แบบด้วยความที่หลายๆเรื่องเนาะมันแบบมันมันมีบทพิสูจน์หลายๆอย่าง
อืม
บางทีมันก็หนักหนักมากจนแบบ
หนัก บางทีมันก็หนักมาก
ใช่จนบางทีมันก็แบบ
รู้อุ้มอะรู้สึกว่าการมาประกวดแกรนด์ครั้งเนี้ย มันทำให้อุ้มแบบโตขึ้นมากเลยอะค่ะ
ค่ะ
อุ้มรู้สึกว่าอุ้มเป็นคนที่โคตรเข้มแข็งมาตลอดอะ
แล้ว
เป็นคนร้องไห้ยากมาก แต่ที่เนี่ย โอ้โห
มันทำให้เราน้ำตาไหล
ใช่ หลายเหตุการณ์มากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องเสียใจ หรือว่าจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกแบบตื้นตันยินดี
แต่มันก็เห็นพลังของความรักของเราที่เยอะมากๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
จริงๆอยากจะขอบคุณอะไรพวกเขาหน่อยไหมเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยคือเขาอยู่ข้างเราไม่ทิ้งเราเลยเขาให้กำลังใจเรานี่เราเห็นตลอดนะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ม
ค่ะ ก็อยากขอบคุณค่ะ แบบมันคือบทพิสูจน์จริงๆว่าสุดท้ายแล้วใครที่ยังรักแล้วก็ยังคอยหวังดีและยังคอย support กับอุ้มจริงๆดราม่าที่มันเกิดขึ้นตอนแรกอุ้มคิดแค่แบบเออแล้วแล้วทีนี้เราจะไปยังไงต่อเขาจะผิดหวังไหมหรือเขายังจะอยู่กับเราหรือเปล่าแต่วันนี้มันทำให้อุ้มรู้ว่าเฮ้ยคนที่เขาแบบคอยรักคอย support เขาไม่ไปไหนจริงๆแล้วมากไปกว่านั้นคือคนที่เขาอยากจะเข้ามา support เราอ่ะมันมีมากขึ้นอีกเพิ่มเข้าไปอีกมันเลยทำรู้สึกว่าทำให้รู้สึกแบบว่าเออเราเราเราโชคดีจังที่แบบว่าวันนี้อุ้มไม่ได้เดินคนเดียวเลยแต่แบบมีทุกๆคนแบบเดินไปข้างๆอุ้มเดินไปเดินตามกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆการกลับมาของอุ้มในครั้งนี้เป้าหมายของอุ้มเลยคือ
เพื่อมงไงค่ะ
ค่ะ
ใช่เพราะสิ่งที่อุ้มคิดว่ามันยากที่สุดสำหรับอุ้มนะคือการมีแรง support อยู่ข้างหลังคือการมีพวกเขาคือการมีน้องๆที่
ค่ะ
เป็นพลังชาวด้อมเนี่ยค่ะ มันคือสิ่งที่อุ้มไม่ได้คิดเลย
ค่ะ
เพราะสำหรับอุ้มคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วอุ้มจะบอกกับน้องตลอดว่าเออ เราจะทำยังไงดีอ่ะ มันมันเป็นสิ่งที่ยากมาก อุ้มรู้สึกว่าอุ้มเป็นคนที่ไม่ได้น่ารัก ไม่ได้น่าที่จะน่าเอ็นดูขนาดนั้น มันเลยทำให้เราให้ทำด้วยอุ้มรู้สึกว่าเออเรา ตรงนี้เราน่าจะแบบไม่มีหวังแล้ว เราไปหวังที่มงดีกว่า
คือจริงๆพอมันประกวดในแต่ละรอบที่ผ่านมาแต่ว่าครั้งนี้อะมันมันเกิดความรักจากคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา มันเห็นชัดเจนกว่าทุกครั้งใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าการกลับมาในตอนแรกอ่ะ มันไม่มีใครรู้จักอุ้มเลยค่ะพี่
อ่า
ต่อให้อุ้มเป็นเคยเป็นรองสามมิสแกรนด์ไทยแลนด์มาก่อนก็ตาม
ค่ะ
แต่หลาย ๆ คนก็ลืมกันไปแล้ว ลืมไปเลยด้วยซ้ำแล้วแต่ตอนนี้ทุกคนที่มารู้จักอุ้มอ่ะ คือเขารักในอุ้มตอนนี้
ค่ะ
เขาไม่ได้ไปมองถึงอดีตว่าอุ้มเคยเป็นใครหรือเป็นอะไรก็ตาม แต่เขารักที่อุ้มเป็นอุ้มทวีพรมิสแกรนด์ชุมพรสองพันยี่สิบสามอะค่ะ รู้สึกดีใจมากตื้นตัน
ถามหน่อยครั้งแรกที่เจอผู้หญิงคนนี้อะ
เอ้ยอะ
ประทับใจอะไรเขาดีกว่าไปเห็นจากตรงไหนเห็นจากสื่อโซเชียลหรือว่ารู้จักเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เป็นแฟนคลับตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ แล้วก็มีโอกาสได้เจอตอนแรกเออนางก็เป็นเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ ตามตั้งแต่สิบเจ็ดเลยไหมตามตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหม
ใช่ตามในตอนนั้นเลย
อ่า
มีรูปมีรูปเวอร์
ตัวจร
เออไม่รู้
รูปลง
แล้วเขา
เออ
สุดๆใช่เคมตลอดแล้วที่พอทีนี้ไปเจอตัวจริงเออชีชีเป็นชีเป็นตัวของตัวเองไม่
เคลมเลยนะ
อ่า
fake เลยก็แบบประทับใจเพราะว่าแบบชีเข้าถึงง่ายชีเป็นคนที่แบบอะไรก็ได้ง่ายๆนิสัยแมนๆลุยๆใช่ค่ะ
วันนี้ดีกว่าอยากจะบอกอะไรกับเขาเพราะเราเชื่อว่ากำลังใจอะอย่างหัวหน้าด้อมอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เขาอะต้องไปสู่วงทองให้ได้แล้วตอนนี้อะเออ
ก็อย่างที่บอกไปตลอดก็คือว่ามีคนรักแกต้องเยอะแยะแกจะไม่สู้หรอแบบคนรักเราเยอะมากเพราะฉะนั้นสู้แล้วทำให้มันเต็มที่ที่สุดไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงเราก็พร้อมยอมรับ
สู้
อย่างในรอบชุดประจำชาติใช่ไหมของชุมพรรอบ preliminary เตรียมด้อมขนกันมายังไงเพื่อมา support นางหน้างาน
ก็ต้องรอดูเลยนะคะว่าพลังด้อมของลูกคุณหนู
เออ
น้องน้อยซีรีแลก
เออ
ซุ้มยาดอง
เออ
ลูกสาวกำนันสี่ด้อมเนี่ยจะพลังหนาแน่นมากแค่ไหนทุกคนรอติดตามเลยนะคะ
เออ ไม่เราเราเราประทับใจอะไรน้องๆหลายๆคนไหมอุ้ม
หนูเหรอ หนูรู้สึกว่าหนูประทับใจพวกเขาทุกคนค่ะ เพราะต่างคนต่างหลากหลายที่มาจริง
เห็นใช่ไหมอุ้มเห็นใช่ไหม
ๆ กับน้องอ่ะ คือน้องรู้จักน้องในตอนที่แบบหนูน้องยังผมเออเป็นหัวโปกอ่ะ
นางจะเป็นเด็กน้อยใช่ไหม
เอาง่ายๆอะค่ะ
เออเออ
เออ
จนแบบวันหนึ่งแบบเพื่อนก็พามารู้จักมาได้มาอยู่มาคลุกคลีกันอะไรเงี้ย จนแบบว่าจนสามารถด่ากันได้แล้วอ่ะอืมแต่ว่าน้องก็ดีที่น้องไม่เคยทิ้งอุ้มไปไหนเลย
เออเออ
ต่อให้แบบเจอเรื่องที่แบบหนักหนาแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่เขาน้องก็คอย support แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้มีน้องคนเดียว แต่อุ้มแบบมีกลุ่ม
อ่านี่ไงกลุ่มนี่ไงกลุ่มคนรักอุ้มมาทุกคนนี่ไงกลุ่มคนรักอุ้มมานี่น้องอาร์มน้องอาร์มนะเอาเขาไลฟ์อยู่ฉันเขินฉันแต่งตัวอยู่
หลายๆคน ใช่อืม ใช่ใช่ น้องอาร์มอ่าน้องน้องลูกอาร์ม <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
อุ้มจ๋าหลายๆคนก็แบบว่าอยากให้ มีด้อมแล้วก็เข้ามาเยอะๆเพราะบอสก็เชื่อว่าแบบเฮ้ยด้อมต้องเยอะอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมให้ทุกคนแบบเข้าด้อมอุ้มเลยดีกว่าว่าด้อมนี้อยู่แล้วแบบอยู่กันน่ารักยังไงอะไรยังไง
ตอนนี้เหลืออีกสี่สิบที่ค่ะสำหรับด้อมสี่จะเต็มแล้ว
สี่สิบที่แล้วเปิดด้อมห้าไหม
อะไรนะ
เปิดด้อมห้าไหม
เราจะต้องคุยกับทีมแอดมินก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวเราคุย
เออ
เนี่ย
กับทีมแอดมินแอดมินอยู่ไหนแอดมินอยู่ปะ
ต้องคุยแบบนี้
เฮ้ยไปไหน
เอ
เออจะเปิดด้อมห้ามา
แล้ว
อ
ด้อมห้าด้อมห้า
ตอนนี้ขอเป็นในส่วนของการประชุมกัน
ไปไหนแล้ว ขอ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 
ก่อน
เออ
ประชุมกันก่อน
เพราะว่า ตอนนี้คือเปิดด้อมสี่
ไม่ไม่ก็อยากให้ดูทุกด้อมเลยมา
อยู่ทุกด้อมค่ะ
นี่คือหัวหน้าด้อมนะเออ
ใช่หัวหน้าด้อมหัวหน้าหมู่บ้าน
เป็นคนจัดแจงเป็นคนจัดแจงใช่ค่ะ
ใช่ไหม เออ
ตอนนี้คือเปิดด้อมสี่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงคือจะเต็มแล้วนะคะทุกคน
ใช่ใช่ เหลืออีกสี่สิบที่ค่ะเต็มแล้วเราเดี๋ยว
อ่า ฉันว่าน่าจะเต็มแล้วมั้ง <laughs> จริงๆน่าจะเต็มแล้วใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ฝากอุ้มอ่ะอุ้มฝากทุกคนฝากแฟนๆที่ติดตามหรือว่าฝากแฟนๆที่เขาอยู่ไกลแล้วเขาแบบ cheer up เรามากๆอะไรอย่างเงี้ยอุ้ม
ก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะ เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้มันคือครั้งสุดท้ายบนเส้นทางการเป็นนางงาม อุ้มก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ถ้ามาวันที่ ยี่สิบเก้า หรือในรอบต่างๆมาไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เข้าใจมากๆ เพราะว่าการเดินทางมันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากสำหรับคนที่อยู่ไกลจริงๆ แล้วที่สำคัญแฟนคลับอุ้มมีหลาย gender จริงๆ บางคนก็แบบยังเด็กอยู่ก็มี ถ้ามาไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เป็นทีมหน้าจอ เดี๋ยวทีมหน้างานเขากรีดให้ ส่วนทีมหน้าจอก็ช่วยกันเม้นนะคะ ชุมพรสวยมาก ชุมพรสวยมาก
อ่า
ช่วยกันค่ะทุกคน
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทำให้เต็มที่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะตอนแรกว่าจะแปะเราไม่ต้องแปะแล้วแหละ <laughs> เต็มแล้วเต็มแล้ว
น่าจะเต็ม
<laughs> ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ แล้วเจอ
ขอบคุณค่
ะ
อุ้มในรอบชุดประจำ
ะ
ประจำชาติใช่ประจำ
จังหวัดชุดประจำชาติของชุมพรแล้วก็ไป
ใช่
cheer up น้องกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ